โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับผม AWG นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
แหม เปิดเกมแรกมาก็เจอคนเลย ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจะมีคนอยู่ตรงนี้ ยิงได้หนึ่งศพแค่นี้ก็เกินพอแล้วครับ สำหรับสไนอย่างผมนะ หลังจากเคลียร์ศพเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาแอบเห็นปืนของเพื่อน แหมยิง เอ เอ็กซ์ ห้าสิบ ได้ซะด้วย ทำไมไม่เป็นผมนะ หลังจาก cover เพื่อนแล้วเราก็วิ่งไปดูศพเพื่อนที่เพื่อนทิ้งไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในศพนั้นมีอะไร เกมนี้ถือว่าอิ่มทั้งศพเราและศพเพื่อนที่เพื่อนไม่เอา เดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปกันดีกว่าครับ หลังจากที่วิ่งหาคนมาจะถึงครึ่งแมปเราก็มาเจอตี้ตี้หนึ่งที่อยู่ทางทางออกนะครับ ก็ในจังหวะนี้ผมก็เห็นเขาวิ่งอ้อมมานะครับ ผมก็เลยวิ่งไปดักข้างหน้าเขา แหมมองไม่เห็นตัวซะด้วย ถ้าเห็นตัวนี่เสร็จผมนะเนี่ย ในจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนผมก็โดนอีกคนนึงเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Where y'all going?
แหมนอนเก็บของแบบนี้ก็เสร็จผมแล้วสิครับ โผล่หัวมาแบบนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับ ก็เต็มหน้าไปสิครับ เล่นเอาซะผมเกือบไม่รอดแน่ หลังจากเคลียร์คนเสร็จแล้วเราก็ไปดูของกันดีกว่าว่าเรายิงอะไรได้ แหมเป็น เอ็ม โฟร์ กับเกาะหก แต่เกาะหกนี่เป็นมือที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หลังจากเคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการออกไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ หลังจากวิ่งมาได้สักพักเนี่ยผมก็มาเจอที่หนึ่งที่ที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ แหม ไอเราก็ยิงแม่นซะด้วยสิ
Target eliminated.
Understood. Understood.
ทีแรกผมนึกว่ามีแค่ตี้เดียว แต่ที่ไหนได้มีถึงสองตี้
Detected.
Understood.
หลังจากเคลียร์คนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้มาทำการเคลียร์ของนะครับ แต่แปลกนะครับ ทำไมเพื่อนไม่ยอมเก็บเกาะสี่ไปด้วย หลังจากเคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการดิสออกนะครับ เกมนี้เนี่ยผมก็อิ่มทั้งของผม และของเพื่อนที่ไม่เอาไปนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็กดสุ่มตี้มาแค่สองคนนะครับ แต่เพื่อนดันตายไปก่อน ผมก็เลยต้องไปหาดักยิงคนที่จุดดิสนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าว่าผมจะดักยิงคนได้หรือเปล่า หลังจากที่นอนรอมาสักพักเนี่ยก็มีคนมาให้เรายิงแล้วนะครับหนึ่งคน เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าว่าเราจะยิงได้หรือเปล่า แหม ถือว่าโชคยังเข้าข้างเขานะครับ ที่ไม่โดนหัว ไม่งั้นจะเสร็จผมแน่ หลังจากที่พลาดคนแรกไปก็มีคนมาให้เรายิงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่าครั้งนี้ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า แหม อีกคนหนึ่งรอดไปได้ ดีนะที่เรายังยิงได้คนหนึ่ง ก็ถือว่าเรายังดีอยู่นะครับที่เรายิงได้คนเดียว แหม เป็นปืน เอ็ม โฟร์ ซะด้วย ถึงของมูลค่าจะไม่มากก็ถือว่ายังคุ้มนะครับกับการดักยิงคนณจุดติดในครั้งนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ